Commuter หลังคาสูง รถบ้านมือเดียว สวยๆนะครับคันนี้ รถไม่เคยชนไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ทรงเซิงดีนะฮะนี่ รอบคันสวยๆเลย แทบไม่มีริ้วรอย ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะ custom นะครับ ตกแต่งด้วย วี ไอ พี นะฮะ แอร์ไมโครบัสครับ สวยทุกจุดครับนี่ แต่งมาดีครับ ครบๆห้องเครื่องสวยๆนะฮะนี่ สวยจริงสวยจังครับ รถไม่เคยชนไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะนี่ ซอกซ้ายฝาเดิมๆครับ ฝาโปร่งก็เดิมๆครับ ค่าตัวเบาๆครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ปี สองพันเจ็ด รถบ้านมือเดียว ป้ายฟ้าแท้ครับผม